สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ช่อง NokNoComment ค่ะ วันนี้พามาดูไม่ใช่วิธีการทำนะคะ แบบไฮไลท์ไฮไลท์เฉยๆ เพราะว่าเราเป็นคนทำอาหารไม่เก่ง นี่เราก็ทำอาหารทานเองในวันนี้ เราก็เลยพาเพื่อนๆมาดู อ่า ขบวนการทำเล็กๆน้อยๆของเราเนาะ แต่ว่าเราก็ไม่ได้ให้ดูทั้งหมดนะคะ แต่ส่วนผสมเราก็ จะทิ้งไว้ใต้ภาพนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง จานแรกที่เราทำไปนะคะ ก็จะเป็นกระทะแรกนะคะ จะเป็นทอดมันข้าวโพด ใช้ข้าวโพดข้าวเหนียวนะคะ แต่กระทะที่สองเนี่ยจริงๆเราจะทำแกงฟักทองใส่ไก่บ้าน แต่เครื่องแกงหมด เราก็เลยกลายเป็นต้มยำฟักทองใส่ไก่บ้านแล้วก็เห็ดค่ะ เห็ดนี้เราไม่รู้จักชื่อนะ แม่ค้าบอกแล้วว่าลืม แต่ก็ทำเองทานเองค่ะ จานแรก ทอดมันข้าวโพด อร่อยทานแล้วอร่อย แต่จานที่สองหรือว่าอิ่มก็ไม่รู้นะ บอกว่าไม่อร่อย บอกกับตัวเองว่าไม่อร่อยทานเรียบร้อยแล้ว ค่ะ วันนี้เป็นวันหยุดค่ะ ก็เลยทำอาหารทานเองแล้วก็สบายๆ เพราะไม่ได้ออกไปไหนอยู่บ้านอย่างเดียวเลยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามคลิปของเราด้วยนะคะ ก็คลิปเราไม่ค่อยมีสาระนะ แต่ก็ดีใจที่เพื่อนๆติดตาม ค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ น่าทานก็ช่วยกดไลค์ ช่วยกดแชร์ด้วยนะคะ ถ้าบอกว่าน่าทาน เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาทำให้ดูใหม่ค่ะ บ๊ายบาย